คลองปานามาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลกกำลังกลายเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่ระหว่างสหรัฐกับประเทศในอเมริกากลาง หลังจากโดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐออกมาโวยวายขู่จะยึดคืน โดยให้เหตุผลว่าประเทศปานามาที่ถือสิทธิ์ดูแลคลองนี้อยู่เรียกเก็บค่าผ่านทางแพงเกินจริง สหรัฐมีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางเดินเรือที่สำคัญเส้นทางนี้อย่างไร ทำไมว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ถึงกล้าขู่ว่าจะมายึดคืน เรามาอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุด คลองปานามาเป็นคลองที่ถูกขุดเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก ระยะทางยาว แปดสิบสอง กิโลเมตร ตัดผ่านกลางประเทศปานามาเพื่อย่นระยะทางเดินเรือสินค้าจากทวีปอเมริกาฝั่งตะวันตกไปตะวันออก จากเดิมที่ต้องไปอ้อมแหลมฮอร์นในอเมริกาใต้ให้แล่นผ่านอเมริกากลางไปได้เลย ทำให้การเดินทางสั้นลงมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้มหาศาล จุดเริ่มต้นของแนวคิดในการขุดคลองเส้นนี้มาจากดำริของจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมันกับกษัตริย์สเปนในช่วงทศวรรษที่ สิบหก ทั้งสองพระองค์มองว่าการขุดคลองผ่าอเมริกากลางจะช่วยให้การเดินเรือสัญจรระหว่างสเปนกับเปรูสะดวกขึ้น และจะช่วยสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีเหนือโปรตุเกส แต่โปรเจกต์ดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งการขุดคลองสุเอซในอียิปต์ประสบความสำเร็จ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น ปานามาซึ่งในขณะนั้นยังรวมประเทศอยู่กับโคลอมเบียได้ให้สัมปทานบริษัทฝรั่งเศสที่เป็นบริษัทเดียวกับที่ขุดคลองสุเอซมาทำการสำรวจและเริ่มดำเนินการขุดคลองปานามาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แต่ดำเนินการไปได้แค่ประมาณ สิบ ปี บริษัทฝรั่งเศสก็ต้องถอยออกจากโปรเจกต์นี้เพราะเจอปัญหาทั้งภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ไม่คุ้นเคย มีคนงานเจ็บป่วยจากโรคไข้เหลืองและมาลาเรียจำนวนมาก อุปกรณ์เครื่องจักรที่นำไปใช้งานก็ได้รับความเสียหาย มีการคาดการณ์ว่าในระหว่างที่ฝรั่งเศสดำเนินการขุดคลองปานามาช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า มีคนงานเสียชีวิตไปมากกว่า สองหมื่นสองพัน คนจนต้นทศวรรษที่ สิบเก้า สหรัฐได้เสนอตัวเข้ามารับช่วงต่อทั้งในเรื่องการลงทุนและการดำเนินการก่อสร้างคลองปานามา โดยยื่นเงื่อนไขต่อรัฐบาลโคลอมเบียไปว่า ถ้าสหรัฐเข้ามาลงทุนทำต่อแล้วจะต้องได้สิทธิ์ในการเช่าพื้นที่บริเวณนั้น เพื่อดำเนินการควบคุมการเข้าออกของเรือสินค้าที่แล่นผ่านคลองเส้นนี้ แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันไม่ได้ เพราะรัฐบาลโคลอมเบียไม่ยอมรับเงื่อนไขและมีการต่อรองค่าเช่ากันอยู่หลายครั้ง ขณะที่ชาวปานามาที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตัวจริงก็กลัวว่าถ้าขุดคลองเสร็จแล้วโคลอมเบียจะไม่แบ่งผลประโยชน์ให้พวกเขาอย่างที่ควรจะได้รับ นำไปสู่การปฏิวัติเรียกร้องเอกราชจากโคลอมเบียโดยมีสหรัฐคอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนปานามาจนได้รับเอกราช หลังจากนั้นสหรัฐก็เลยหันไปเจรจากับรัฐบาลของปานามาแทน และมีการตกลงยกกรรมสิทธิ์ที่ดินระยะทางกว้าง สิบ กิโลเมตรตลอดเส้นทางที่จะขุดคลองให้สหรัฐมีสิทธิ์ขาดในการบริหารตลอดไป โดยสหรัฐจะให้ค่าตอบแทนแก่ปานามาทุกปี ทำให้การก่อสร้างคลองปานามาเริ่มกลับมาดำเนินการได้อีกครั้ง โดยสหรัฐเปลี่ยนวิธีจากการขุดแนวเดียวกับระดับน้ำทะเลตามที่ฝรั่งเศสเคยทำ มาเป็นการสร้างประตูน้ำกั้นคลองเป็นระยะระยะ สหรัฐใช้เงินทุนในการสร้างคลองเส้นนี้ไปมากกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ และต้องสูญเสียคนงานในโครงการนี้ไปประมาณ ห้าพันหกร้อย คน ทำให้รวมๆตลอดระยะเวลาที่มีการก่อสร้างคลองปานามาจนแล้วเสร็จตั้งแต่ยุคฝรั่งเศสมาจนถึงสหรัฐ มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า สองห หมื่นเจ็ดพัน คน จนคลองปานามาเปิดให้ใช้งานได้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งในตอนแรกเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้กับสหรัฐ คือให้สหรัฐเป็นผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์เหนือคลองเส้นนี้ แต่อยู่ไปอยู่มาชาวปานามาก็เริ่มตั้งคำถามถึงสนธิสัญญาที่ทำกับสหรัฐตั้งแต่แรกว่าเป็นสนธิสัญญาที่ยุติธรรมหรือไม่ เพราะสหรัฐไม่ควรจะได้ครอบครองพื้นที่ที่อยู่ในดินแดนของปานามา ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเริ่มตึงเครียดขึ้น มีกลุ่มนักศึกษาและชาวปานามาออกมาประท้วงตามแนวเขตคลองจำนวนมาก สถานการณ์บานปลายเป็นเหตุจลาจลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้มีชาวอเมริกันและปานามาเสียชีวิตไปหลายคน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นำไปสู่การเจรจาเพื่อหาข้อยุติจนเกิดสนธิสัญญาตอริโฮสคาร์เตอร์ระหว่างอดีตประธานาธิบดีจิมคาร์เตอร์ของสหรัฐกับโอมาตอริโฮสผู้นำเผด็จการของปานามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประกอบด้วยสนธิสัญญาสองฉบับ คือปานามาจะต้องรักษาความเป็นกลางของเส้นทางนี้ เปิดให้เรือทุกลำสามารถเดินทางผ่านได้โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัย และไม่ให้เรือจากประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามแล่นผ่าน ขณะที่อีกฉบับเป็นข้อตกลงที่สหรัฐรับปากว่าจะยอมคืนกรรมสิทธิ์เหนือคลองเส้นนี้ให้กับปานามา โดยทั้งสองฝ่ายดำเนินการร่วมกันมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จึงมีการส่งมอบคลองให้กับประเทศปานามาโดยสมบูรณ์ และตั้งองค์กรบริหารคลองปานามาขึ้นมาดูแล ที่ผ่านมาคลองปานามาถือว่าเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญที่เชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก และด้วยความที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อท่าเรือมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย แห่งใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ทำให้คลองแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลก แต่ละปีเส้นทางนี้รองรับการสัญจรของเรือมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ลำ ที่ทำการขนส่งสินค้าทุกประเภท ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่เรือรบของชาติต่างๆ โดยชาติที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านคลองปานามามากที่สุดก็คือสหรัฐ คิดเป็นสัดส่วนการขนส่งสินค้าผ่านคลองนี้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามด้วยจีนที่ใช้บริการมากเป็นอันดับสอง ซึ่งพอมีเรือสินค้าเข้ามาใช้คลองปานามามากขึ้น เลยทำให้เกิดแนวคิดที่จะขยายคลองเพื่อรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่ จนรัฐบาลปานามาตัดสินใจทำประชามติ และได้รับการรับรองจากประชาชน จากนั้นเลยเริ่มมีการดำเนินการขยายคลองในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบหก โดยใช้งบประมาณไปมากกว่า ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ปัจจุบันคลองปานามาสามารถรองรับเรือที่มีความยาวสูงสุดได้ถึง สามร้อยหกสิบหก เมตร และกว้าง สี่สิบเก้า เมตร หรือเทียบเท่าสนามฟุตบอล สี่ สนาม และด้วยความที่เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าเส้นทางหลัก คลองปานามาจึงถือว่าเป็นแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศปานามา สร้างผลผลิตทางเศรษฐกิจให้กับประเทศถึง หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คิดเป็นตัวเลขกลมๆ ปีปีหนึ่ง ปานามามีรายได้จากคลองนี้มากกว่า สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ผลประโยชน์ที่ได้มาก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่น้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคในประเทศจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตามแนวคลอง เพราะขณะที่การขนส่งในคลองปานามาเติบโตขึ้นต่อเนื่องตามการเติบโตของการค้าโลก ประชากรในประเทศปานามาเองก็กำลังเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการใช้น้ำมากขึ้นตามไปด้วย ยิ่งปีไหนเจอปัญหาภัยแล้ง ฝนตกน้อยกว่าปกติ ก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้ทวีความรุนแรงมากขึ้น และถือเป็นความท้าทายใหญ่ที่ปานามาจะต้องหาทางรับมือ วิกฤตคลองปานามาปรากฏชัดเจนขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ระดับน้ำในคลองลดลงจนแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ เนื่องจากปัญหาภัยแล้งทำให้น้ำในทะเลสาบกาตุนที่ทำหน้าที่กักเก็บน้ำเพื่อปล่อยเข้าสู่คลองปานามาแห้งลง จนปานามาต้องจำกัดจำนวนเรือที่จะแล่นผ่านคลอง และขึ้นค่าธรรมเนียมการใช้เส้นทาง ทำให้เรือสินค้าบางส่วนต้องกลับไปใช้เส้นทางเดิมที่อ้อมอเมริกาใต้ ผลกระทบที่ตามมาคือทำให้ราคาสินค้าทั่วโลกแพงขึ้น ตามค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น จนกระทั่งระดับน้ำเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ปานามาก็ยังคงยืนยันว่าจำเป็นจะต้องขึ้นค่าธรรมเนียม และมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอีกในอนาคต โดยอ้างว่าต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการปรับปรุงคลองเพื่อรองรับความเสี่ยงของภัยแล้ง และความต้องการด้านการขนส่งที่ทันสมัยขึ้น ซึ่งนี่ก็คือชนวนที่ทำให้โดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งในเดือนหน้าออกมาแสดงความไม่พอใจ โดยทรัมป์เปิดประเด็นนี้บน Truth Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตัวเขาเอง วิพากษ์วิจารณ์ว่าปานามาเก็บค่าธรรมเนียมเดินเรือผ่านคลองแพงเกินไปมาก เขายืนยันว่าค่าธรรมเนียมพวกนี้ไร้สาระและไม่ยุติธรรมสำหรับสหรัฐเลย โดยเฉพาะถ้าพิจารณาถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สหรัฐมอบให้กับปานามา ยิ่งไปกว่านั้นว่าที่ผู้นำสหรัฐยังพาดพิงไปถึงคู่ปรับอย่างจีน ว่าจีนกำลังพยายามควบคุมประเทศปานามาและคลองปานามาอย่างชัดเจน โดยเขาอ้างถึงเรื่องที่ปานามาลงนามในแถลงการร่วมกับจีนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ว่าจะไม่รักษาความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับไต้หวัน ซึ่งทำเรียกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ถูกจีนอ้างว่าเป็นดินแดนของตัวเอง พอว่าที่ผู้นำสหรัฐออกมาเปิดศึกแบบนี้ทำเอาโฮเซลาอุลมูริโนประธานาธิบดีปานามาถึงกับนั่งไม่ติดออกมาตอบโต้ทันทีโดยบอกว่าเรื่องค่าธรรมเนียมไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ชั่ววูบ และก็ยังยืนยันด้วยว่าปานามาคำนวณค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากเรือสินค้าที่แล่นผ่านคลองปานามาอย่างสมเหตุสมผล และเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าปานามากำลังถูกจีนครอบงำก็เป็นเรื่องไร้สาระมากๆ ก่อนที่ผู้นำปานามาจะประกาศอย่างชัดเจนว่าคลองปานามาไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจีน ประชาคมยุโรป สหรัฐอเมริกาหรืออำนาจอื่นใด แต่เรื่องกลับไม่จบแค่นี้ ซ้ำร้ายกว่านั้นยังบานปลายกลายเป็นสงครามน้ำลายระหว่างว่าที่ผู้นำสหรัฐกับผู้นำปานามา เพราะหลังจากที่ฝั่งปานามาออกมาตอบโต้แบบนี้แล้ว ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังไม่หยุดเขาไปประกาศกับผู้สนับสนุนของตัวเองในงานงานหนึ่งว่าเราถูกโกงที่คลองปานามาเหมือนกับอีกหลาย ๆ ที่จากการกระทำที่โง่เขลาก่อนที่จะขยี้ประเด็นนี้บน Truth Social อีกครั้ง ด้วยการโพสต์รูปธงชาติสหรัฐโบกสะบัดเหนือคลองปานามาและใส่แคปชั่นว่ายินดีต้อนรับสู่คลองของสหรัฐจนประธานาธิบดีมูริโนต้องออกมาตอบโต้บน X อีกครั้งว่าพื้นที่ทุกตารางเมตรของคลองปานามาและบริเวณโดยรอบเป็นของปานามาและจะเป็นของปานามาต่อไป สงครามน้ำลายครั้งนี้ดูเหมือนไม่น่าจะจบลงง่ายๆ และคงต้องจับตากันต่อไปว่าจะบานปลายจนกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยหรือไม่ แต่ความเคลื่อนไหวนี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการ อย่างเบนจามินเกดาน ผู้อำนวยการโครงการละตินอเมริกาของศูนย์วิชาการนานาชาติวูดโรว์วิลสันในกรุงวอชิงตันดีซี ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจุดยืนที่ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงออกต่อปานามาเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะประธานาธิบดีมูริโนผู้นำปานามาเป็นหนึ่งในคนที่แสดงออกชัดเจนว่าสนับสนุนตัวเขา และต้องการมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับสหรัฐถึงกับแสดงตัวเป็นพันธมิตรช่วยยับยั้งผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายจากอเมริกาใต้ไม่ให้เข้าไปในสหรัฐ แม้ในช่วงหลังๆ ปานามากับจีนจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่หากดูจากท่าทีของผู้นำปานามาแล้ว นักวิชาการคนนี้บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับทรัมป์ที่จะใช้ยุทธศาสตร์รักษาความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับปานามาเอาไว้เพื่อคานอำนาจจีน แต่เพราะเหตุใดเขาถึงเลือกที่จะเปิดศึกกับปานามา เรื่องนี้ยังคงเป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ หรือนี่อาจเป็นเพียงอีกหนึ่งวาทกรรมทางการเมืองตามแบบฉบับของโดนัลด์ ทรัมป์
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.